กราบสวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮา มาละครับผม มื้อนี้นาคราชมากับเหรียญหลวงพ่อคูณ อีกเหรียญอีกรุ่นครับ เอามาให้เบิ่งให้ชม ให้ศึกษานำกันครับ เป็นพระย่อยๆ ของหลวงพ่อคูณ ผมก็บ่ได้มาลงคลิป มาลงวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ เนื่องจากหยังครับ เนื่องจากข้างบ้านเขาก่อสร้างครับ มันเสียงดัง ผมก็เลยบ่ได้อัดคลิปครับ ย้านเสียงมันเข้ามาในคลิป ก็เลยบ่ได้อัดคลิปมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ มื้อนี้ได้โอกาสครับ มื้อนี้เขาบ่ทันเฮ็ดงานครับ ผมก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ กับเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญที่ระลึกสร้างอาคาร น.ม.ส. วัดบ้านไร่ ในปี พ.ศ. 2537 ครับ เป็นเหรียญที่สวยงาม เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณครับ ถึงผมก็เพิ่งได้มาครับผม เพิ่งได้มาก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บครับ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง ศรัทธาในหลวงพ่อคูณ ผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ได้เอามาให้ชมกัน ศึกษานำกันเนาะครับเนาะ เป็นเหรียญรูปไข่ครับ เป็นเหรียญรูปไข่ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่ปกติครับ รูปไข่ สิเป็นแอ่งเนาะครับเนาะ มีแอ่งมีขอบ หลวงพ่อก็สินั่งยองๆ ขีบบุหรี่ ก็ขาก็สิเหยียบกล่องไม้ขีดเนาะครับเนาะ กล่องไม้ขีด แล้วก็หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ ส่วนด้านหลังครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นยันต์ เป็นยันต์ของหลวงพ่อครับ ถึงทุกคนก็สิรู้ดีครับว่าเป็นยันต์แบบนี้เนาะ ที่ระลึกสร้างอาคาร น.ม.ส. พ.ศ. 2537 ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามของหลวงพ่อครับ ผมได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ มาศึกษานำกันเนาะครับเนาะ หากผู้ไปฮู้ประวัติของเหรียญรุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้เด้อครับ ผมบ่ได้ปิดคอมเมนต์ไว้ครับ ผมเปิดรับทุกข้อความ ศึกษานำกันครับ แท้ปลอมประการใดก็พี่น้องก็คอมเมนต์ครับ ผมบ่ได้รอบรู้เรื่องพระเสมอไปครับ ผมแค่คนชอบพระเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากัน ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยนำครับ หากพี่น้องรู้ข้อมูลดีๆ ก็แนะนำมาครับ แนะนำมาได้ครับ อยากเห็นหลวงพ่อองค์ใด หากพี่น้องก็คอมเมนต์บอกครับ ถ้าผมมีโอกาสผมสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ดูเหรียญหลวงพ่อคูณปี พ.ศ. 2537 น่าเก็บครับ พระย่อย พระย่อยของหลวงพ่อคือพระที่เซียนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นกัน แต่เป็นพระแท้ครับ เป็นพระแท้ พระขลัง พระปลุกเสกมาดีเหมือนกันครับ ปลุกเสกดีเหมือนกัน หลวงพ่อเพิ่นอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างดีครับผม เหรียญทุกรุ่นของหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ปลุกเสกให้อย่างดี อยู่ที่ศรัทธาของหมู่เฮานี่แหละครับ ศรัทธาอย่างไร ศรัทธาหลวงพ่อแบบไหน อธิษฐานจิตเอาครับ หลวงพ่อเพิ่นก็สิได้ซอยเฮาเนาะครับเนาะ รำลึกถึงองค์หลวงพ่อ หลวงพ่อก็ซอยเฮาได้ครับผม ศักดิ์สิทธิ์ทุกเหรียญเด้อครับ หลวงพ่อคูณ ผมก็ศรัทธาในหลวงพ่อคูณ ผมก็เก็บหลวงพ่อคูณเยอะแยะมากมายหลายรุ่น แต่มีแต่รุ่นย่อยๆล่ะครับ รุ่นหลักๆก็บ่ได้มีเก็บนำเขาครับ คือทรัพย์สินเงินทอง วาสนาอาจสิบ่ถึงครับผม สำหรับมื้อนี้กับผมนาคราชสายมงคล หรือนาคราชเมืองสุรินทร์ คนเก่าคนเดิม เว้าภาษาบ้านๆ ก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไปพ้อกันวิดีโอหน้าครับ ผมว่าผมสิได้เหรียญรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้เหรียญคณาจารย์องค์ไหนมาให้เบิ่งให้ชมกันครับ มาสอบถามแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่ยังเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันอยู่ครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ค้าขายร่ำรวย ถูกเลขถูกหวย ถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ เดินทางไกลๆ ปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ ครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่าจะได้มาก้าวผ่านพี่น้องที่ติดตามผมครับ ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจง ปัดเป่าโรคชั่วร้ายให้หนีไปครับ คือโรคโควิดเนาะครับเนาะ อธิษฐานเอาครับผม เชื่อและศรัทธาในหลวงพ่อคูณ สิ่งดีๆสิเข้ามาครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับ นาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง ฝากเบิ่งฝากแยงนำครับผม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ